ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆนะครับผมแล้วก็ ที่ไม่ให้ผู้กำกับพูดเพราะว่าเผื่อผู้กำกับได้รับอีกรางวัลหนึ่งแล้วเขาจดโพยไว้ถ้าเขาพูดรางวัลนี้นะครับเขาก็จะไม่ได้พูดรางวัลต่อไป
เธอรอบคอบ แน็กเธอรอบคอบ
ผม ขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมที่มอบรางวัลอันยิ่งใหญ่ นี้ให้กับองค์กรที่น่ารักตมุติมิของพวกเรา ไทบ้านเดอะซีรีส์มันเป็นความรู้สึกดีใจมากๆผมเป็นนักร้องไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นนักแสดงแล้วก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ แบบนี้นะครับผมขอบคุณ จากหัวใจพวกเราไทบ้านเดอะซีรีส์ ขอบคุณ ที่ให้พวกเราได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้แล้วก็ขอบคุณ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ขอบคุณมากๆจากหัวใจพวกเราไทบ้านเดอะซีรีส์ขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณครับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั่นเองนะครับกับทีมนักแสดงยอดเยี่ยมดีใจด้วยครับ
ยินดีด้วยมากๆค่ะ